วันนี้หนูไปไหนมาบอกพ่อสิ หนูไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
หนูไปไหนบ้าง ไปหาพี่ๆเหรอ ไปแจกขนมเหรอลูก
ใช่ ไปแจกขนมพี่ครับ
โอ้ ไปแจกขนมพี่
หนูไป
ก็กินนมเมื่อกี้
แล้ว
นมกับหม่ำหม่ำด้วย
แล้วหนูไปกินข้าวกับพี่ๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ หนูจะกินข้าวกับพี่ๆด้วย
กินเยอะไหม
เยอะอ้วน
กินเยอะเลยนะพ่อ กินเยอะจนอ้วกเลย
หนูอยากไปโรงเรียนไหม
พี่จะว่า
หนูอยากไปโรงเรียนไหมลูก
อยากไปไหม
ไม่ไป
อ้าว ทำไม
อยากไปโรงเรียนฉัน อยากกลับบ้าน หนูไม่มีแอนอรดี
เกี่ยวอะไรกับแอนอรดี
ไหน ไหน แอนอรดีอยู่ไหน แอนอรดีอยู่ไหน
แอนอรดีก็อยู่บ้านไง แต่ถ้าหนูไปโรงเรียน ไปตอนเช้าแล้วกลับมาตอนเย็นก็เจอกันอยู่ดี
Happy birthday
อ่ะ ร้องเพลงให้พ่อฟังหน่อย Happy birthday
Happy birthday to me นะ
Happy birthday
ดีก่อน เดี๋ยว อย่าขี้โกง
ร้องให้พ่อ เดี๋ยวพ่อไม่ซื้อขนมไปให้นะ ถ้าหนูไม่ร้องอ่ะ อ่ะ ร้องเลย ร้องเลย
พ่อมีเค้กไหม
มีครับ
พ่อมีลูกโป่งไหม
มี จะเอาไหมล่ะ น้องพลอยเอาไหม
พ่อเอาไหม
ถ้ายอดจริงๆ มันเป็นยายจะเต็นกลัว
โอ้ย ยายแตนกลัว
อ๋อ ถ้าเป็นลูกโป่งยายแตนกลัวเหรอ
อ๋อ
งั้นเอาอะไรดี
เอาจักรยานไหม โอเค ร้องเพลงให้พ่อฟังก่อน
เอาร้องก่อน ร้องก่อน
อ่า ร้อง ร้อง
กินพิซซ่าอยู่
กินขนมอยู่
Happy birthday เหมือนที่หนูร้องให้แม่ฟังอะ
หนูอยู่โต๊ะไง
ใช่ เอาร้องให้พ่อฟังก่อน แต่ตอนนั้นพ่อไม่ได้ฟังไง To me Happy birthday to me
ร้อง
Happy
โอ้ย
น้อง ร้องดีๆพ่อ
น้องเพชรไปไหน น้องเพชรไปไหน
เป็นอาบน้ำอยู่กับเจ๊แตน
ค่ะ
ค่ะ ด้วยสิ พรุ่งนี้ย่าก็จะมาค่ะ
โอ้ ป้าวิทย์โอนเงินเข้าบัญชีอยู่ 10,000 บาท บอกว่าให้
หรอ
ก็เลยบอกว่าอยู่ มากับ มากินข้าว เอ้า เขาว่ามันสิมาวันที่ 14
ไม่ บอกว่าพรุ่งนี้ว่าจะให้น้องมัดมาส่ง
เอา ร้องเพลงให้พ่อฟังนะ เอ้า โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว
พ่อฟังก่อน เมื่อกี้พ่อไม่ได้ยิน
Happy birthday
Day to me.
เออ สุขสันต์วันเกิดนะลูกนะ
ค่ะ
ไหนไหนเค้กสวยไหมไหนพ่อขอดูหน่อยสิ
ไหนไหน ไหนเอาเค้กให้พ่อดูสิ
โอ้โหสวยมากเลยเดี๋ยววันที่ 14พ่อซื้อเค้กไปอันใหญ่ๆเลยนะ
หอมอยู่
อะไรใหญ่เหรอ
ใช่ อันใหญ่เลย
หนูอยากได้รูปหนูอยากได้รูปอะไรบอกพ่อสิ
อยากได้ลูกโป่งแตก
อ๋อ
ๆเลยนะ
อืมลูกโป่งแม่ซื้อให้แล้วแต่ว่าหนูอยากได้เค้กรูปอะไร
อยากได้เค้กได้
อันเนี้ยอันพ่อ จะโอนจ่ายแกเองนะแม่ค่ากับข้าววันเนี้ย
เลยอะ
food support เนี่ย
อ๋อค่ะ
ค่าก๋วยเตี๋ยว
ได้ได้
แสดงว่ามือว่านเนี่ยอาจจ่ายติเพราะว่าเขาให้แกคิดเงินมาแกคิดเฉพาะของวันนี้
อ้าว มา มันคนละส่วนกันคนละวัน
อ๋ออันนั้นเขาจ่ายเองบอก
มาวินเข้าโรงพยาบาลอ่ะ เอ้า
พี่มาเป็นคู่วันที่มาเป็น
พี่ เป็นไรลูก หรอ
พี่เปิดเด็กค่ะ
อ๋อมาอยู่ทำไมไม่มา Happy birthday พี่มาวินไม่สบาย
เดน่ะ
ลินน่ะ
เอาร้องร้องร้องใหม่สิลูกแฮป
แอปใหม่ก่อนดิ
อย่าเพิ่งเปิดเด็ก
อ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่นะแม่จุดให้แต่ว่าอ่ะแม่จุดให้แล้วร้องนะ
นะแป๊บนะป้า
อ่ะร้อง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 
ไม่จ่ายก็กี่ว่าจ่า
อ่าอ่ะลองลองลองด้วยนะลองด้วยนะ
กินขนม ขนม
จะร้องอีกรอบ อ่ะ จะร้องอีกรอบ อ่ะร้องสิ
Happy birthday to you.
To me to you เอ เอ
เอากอดกันกอดกันรักกันคราวนี้รักกันลูก โอ้โหกอดกัน นุกนุก